สวัสดีครับ มีเสียงรบกวนหน่อยนะ พอดีบ้านข้างๆมีเสียง อันเนี้ยเราจะมาแนะนำวิธีการปลูกผลไม้จาก ที่เราทานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ มังคุด สุมาลีเลือกผลไม้อะไรก็ได้ ส้มเรายังเพาะง่ายเลย เนี่ยเจมวันนี้อะ เจมก็ไม่รู้มากเลยนะ แต่ว่าเจมอัดวิดีโอให้ คือง่ายๆอะ นี่ง่ายๆ คุณทาน ผลไม้ อะไรที่คุณคิดว่าอร่อยหรือหวานนั่นแหละ หรือคุณต้องการจะปลูกมันอ่ะ คุณเอาเมล็ดน่ะไปล้างให้เลี่ยม ล้างน้ำให้สะอาดนะ ล้าง ไม่ว่าจะเป็นเม็ดทุเรียนเนี่ยต้องล้างให้เลี่ยมพิเศษ แล้วก็ ถ้าเป็น เงาะเราต้องทานเนื้อให้เลี่ยม แล้วหลังจากนั้นเราเอาไปพึ่งลม พึ่งแดด สัก แดดหนึ่งหรือว่า1วันก็ได้ สูตรใครสูตรมัน และที่เหลืออีกสูตรหนึ่งผมเอาไปแช่น้ำ1คืน อันนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แล้วคุณก็จะได้เมล็ดแค่ พอดีผม ไม่ได้ไปซื้อเมล็ด ทุเรียนหรือเมล็ดได้เมล็ดมา แต่ไม่ได้เมล็ดเงาะให้คุณได้มาดูไง เนี่ย หลังจากนั้นนะ ที่คุณพึ่งแดดเสร็จ คุณเอามาเนี่ย ใส่กล่องที่ว่า คิดว่า อากาศแล้วเข้าไม่ได้ คุณเอาน้ำพรมเล็กน้อยนี่แหละ เทคนิคง่ายๆ กระดาษทิชชู่เนี่ย มันจะช่วยให้รากเราเดิน พูดง่ายๆเหมือนสมัยเราเรียนตอน มัธยมอ่ะ เคยเพาะเมล็ดถั่วงอกไหม มันคล้ายกันเลย เพื่อนๆทำง่ายๆ แค่ว่าเราเอาเมล็ดมันมา ถ้าส้มหรือ ส้มโอ ส้มเขียวหวานนะ เมล็ดนะ เราต้องปอกเมล็ดออกก่อนผิวนอกอ่ะ เราถึงจะทำอย่างนี้ได้ เทคนิคง่ายๆอ่ะ อันเนี้ยใครจะทำก็ได้ แต่การเจริญเติบโตของเมล็ดเนี่ย อย่างอบไว้เนี่ย บางเมล็ด คือเช่น พวกเมล็ดพวกถั่วพวกอะไรเงี้ย จะใช้เวลาแค่1อาทิตย์ หรือเต็มที่ก็2วัน แต่ถ้าเป็นทุเรียนนะ1อาทิตย์ขึ้นเงาะ ถ้าเพาะเงาะนะ จะใช้เวลา2อาทิตย์ อ่ะดูเนี่ยเงาะผมเพาะไป9ต้น ผมเพาะไปประมาณ3เดือนแล้ว เงาะ เนี่ยเพาะเอง ผมอัมพวานะ อันนี้ทุเรียน เพาะได้แค่เนี้ย มันรอดอยู่4 อันนี้ผมไปดึงดูไง บางคนเขาถามมันมาว่า ยอดที่มันพุ่งมาเนี่ย อย่างเงี้ย ผมก็สงสัยไง มันดึงดันไม่ออกอ่ะ ผมก็เลยไปดึงดู มันก็เลย ขึ้นมาแค่เนี้ย อ่ะ อันเนี้ย จะเป็นส้มโอ ส้มเขียวหวาน อันนี้ก็เงาะ อันนี้ผมเพาะเล่นไว้ เพื่อนๆคนไหนว่างลองดู พูดง่ายๆ มัน ไม่เสียเวลาอะไรมากอ่ะ แล้วก็ไม่เสียลงทุนอะไรมาก ปลูกไปเถอะผลไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยปลูกไปเราได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละ แล้วพอโตมันก็เป็นอย่างเงี้ยบางทีต้นไม้ดอกใบประดับเนี่ยผมชอบปลูกเยอะ อ่ะ ง่ายๆคลิปผมง่ายๆผมชอบปลูกต้นไม้หน้าผมไม่เหมาะกับต้นไม้แต่ผมปลูก
แล้วเขายังว่าแฉะเลย
โอเคเนี่ยเทคนิคง่ายๆในการปลูก ผลไม้เมล็ดต้นทุเรียนจากเมล็ดไม่ต้องเพาะกิ่งไม่ต้องซื้อกิ่ง ดู บ๊ายบายเจมส์
เอาเมื่อกี้ก็มองที่ค่าคดออกเขายังว่าแฉะ